สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขตามหัวข้อคลิปดังกล่าวเลยครับ ก็ อาจจะมีใครหลายๆคนที่ลองแปลงไฟล์ใช่ไหมครับ แล้วคลิปวิดีโอดังกล่าวที่แปลงไปแล้ว มันมีคลิปอะไรอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าปัญหาคือมันไม่มีเสียง ตามคลิปวิดีโอครับ ก็คือเสียงมันหายไปนั่นเองครับ ก็อาจจะมีใครหลายคนที่เป็นอยู่รวมถึงตัวผมเองด้วย เหมือนกันนะครับ ก็ผมเพิ่งแก้ปัญหานั้นได้สดๆร้อนๆเลยก็เลย อยากจะลองเอามาพูดให้คนฟังดูเผื่อมันจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ก็เราจะไม่พูดทำเพลงเดี๋ยวเราจะมารีบเข้าสู่เนื้อหากันเลย ก็อย่างแรกเปิดมาที่แอปพลิเคชันนี้ครับ VLC Media Player นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนี่แหละ ซึ่งผมลองไปปรึกษาและลองหาวิธีมานะครับ มันที่ผมหาได้คือมี2อย่างก็คือ 1. คุณอาจจะต้องไปลองอัปเดต เพื่อให้ตัวโปรแกรมนั้นมันได้ซ่อมแซมหรือบำรุงส่วนที่แบบว่าอาจจะทำให้การแปลงไฟล์นั้นมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ลองไปทำดูก็คือเนี่ย อย่างแรกเลยขั้นตอนที่1คือ อัปเดตตัวโปรแกรมนั่นเองครับ ก็คือกดไปที่ Help แล้วก็ Check for Update นะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาอะไรอย่างนี้ว่าแบบ ถ้าเป็นของคนที่ตกรุ่นนะครับ มันก็จะถามแบบว่าอันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะ มันจะมีเวอร์ชันหนึ่ง352จุดอะไรบาๆก็แล้วแต่นะครับมันก็จะถามคุณจะ อัปเดตไหม แต่อันนี้ผมอัปเดตเรียบร้อยแล้วไง มันก็เลยแบบ ตอนนี้คุณอยู่ในเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ตามภาษาอังกฤษนะครับ ก็นั่นแหละ ผมก็อัปเดตไปแล้วก็คือเรียบร้อย ส่วนคนที่ยังไม่อัปเดตก็ลองอัปเดตดูครับ แล้วก็ปิดปึ๊บ มันก็จะให้ restart ไอตัวโปรแกรมเนี่ยครับ รีให้ออกเข้าใหม่โปรแกรมก็เข้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็จะมาหน้านี้หน้าเดิมปึ๊บ เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าในขั้นตอนที่2นะครับ ก็ขั้นตอนที่2คือจุดที่ผมแก้ได้เลย เริ่มจาก เราทำไอ้นี่ตามปกติก่อนคือ เราจะหาคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะแปลงไฟล์ใช่ไหมครับ ก็เนี้ยของผม คืออันนี้ ปึ๊บ อันนี้คือคลิปวิดีโอเราเลยที่เราแบบเลือกจะแปลงใช่ไหมผมเลือกอันนี้ปึ๊บกด convert เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันใหม่ดีกว่าเผื่อทุกคนตกหล่นอะไรไปบ้างนะครับ ก็ พอมาสู่หน้านี้พวกคุณก็ดูตามเลยว่าผมเลือกอะไรบ้างก็ลองเลือกตามดูเนี่ย อันนี้ก็ H.264 บวก MP3 นะครับ แล้วก็นี่ MP4 แล้วก็ไอ้ source เนี่ยก็คือที่มาของไฟล์คลิปนี้นะครับ ไอ้ไฟล์คลิปที่เราเลือกนั่นแหละ แล้วก็ destination นะครับ ก็จะเป็นแหล่งที่เราต้องการ เอาไฟล์ที่เราแปลงเรียบร้อยนะครับ ลงไว้ในจุดใดนะครับ ก็ผม ไม่อยากเลือกไว้ในไหนครับ ก็เลือกในนี้แหละ ขี้เกียจนะฮะมัน คิดว่ามันยุ่งยากมั้งก็เลยวันนี้นั่นแหละผมก็จะเอาไว้ในนี้ ปึ๊บในทดลองนั่น test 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 พวกคุณจะเอาไว้ไหนก็ได้นะแล้วแต่ผมเอาไว้เนี่ย แล้วก็เขียนชื่อไฟล์ test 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 ทดสอบแก้ได้ไหม อันนี้ชื่อไฟล์ผมแต่งเองพวกคุณเขียนอะไรก็ได้นะแล้วแต่ ผม ตั้งชื่อไฟล์นี้นะแล้วก็กด save และส่วนนี้คือส่วนเนื้อหาสำคัญแหละ ให้ทุกคนทำตามเลยนะเริ่มจากตรงนี้ ผมเริ่มจากการกดที่ฟันเฟืองครับ เขาเรียกว่าฟันเฟืองเปล่าวะเขาเรียกประแจเปล่าวะแต่นั่นแหละ อาจจะเรียกว่า เนี่ย profile edition นะครับให้มันเป็นหน้านี้ปุ๊บ แล้วคราวนี้พวกคุณก็ลองดูนะครับว่าผมเลือกอะไรไปบ้างอันนี้ผมเลือกเป็น MP4 ครับทับ MOV แล้วก็ video codec ก็ติ๊กถูกไว้ด้วยนะครับเพราะว่า มันจะได้เนี่ย เขาเรียกอะไรสักอย่างนี่แหละผมเรียกไม่ถูกแต่ควรติ๊กถูกไว้ด้วยนะครับแล้วก็ audio codecs นะครับอันนี้สำคัญสุดละ ผมแก้เจอก็คือตรงนี้เลย ก็คือเนี่ยตอนแรกบางคนอาจจะยังไม่ได้ติ๊กถูกนะครับส่วนผมก็ยังแล้วก็ติ๊กถูกไปแล้วก็จุดนี้ครับ ตอนแรกอ่ะผมก็ติ๊กถูกแล้วแต่มันก็ยังไม่มีเสียง ผมก็เลยลอง ถ้ามันยังไม่มีเสียงอีกลองมาเปลี่ยนตรงนี้ดู ก็คือ codec นะครับผม จุดนี้เลยคือจุดสำคัญ ของผมเลือกตรง MP3 นี่แหละครับมันเลย แก้ได้ของผมนะของผมแก้ได้ ส่วน Subtitle ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ นี่ครับก็ลองเปลี่ยนไอ้ตรง Apex Audio ไปเป็น MP3 ดู แล้วก็กด Save เลยครับ ทีนี้ เรามาเริ่ม Start เลยดีกว่า อาจใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะมันต้องรอการแปลงไฟล์นี่ มาเรามาลองอันนี้ดีกว่า นี่อันนี้คือก็คือเราแปลงเสร็จแล้ว แล้วเราก็ลองมาดูคลิปวิดีโอเราที่แปลง ดูเลยเนี่ยอันนี้คือไฟล์ที่ผม แปลงนะครับเนี่ยมันก็จะแก้ให้แล้วเป็น MP4 Media Player แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยครับแล้วเราลองฟังดูนะ
ได้ผ่านไป ที่ในหัวใจก็รู้สึกไม่เหมือนวันก่อน
เนี่ยแหละครับก็มันจะแก้ไขได้แล้วก็เสียงก็กลับมาเหมือนเดิมครับ
ไม่เหมือนที่เคยผ่านมา
ส่วนวิดีโอนี่ไม่ต้องสงสัยครับคือผมแค่ test เฉยๆคืออัดคลิปโง่ๆเลยฮะแบบ
อ่อนแอทุกนาท
ร้องเพลงอะ
ี
<laughs> นั่นแหละ
สับสนในบางที
โอ้ โอเคผมเขินว่ะก็นี่แหละครับก็จะมีแค่นี้แหละสำหรับใครที่ทำดูแล้วทำได้ก็ยินดีด้วยครับแล้วก็รบกวนหน่อยนะครับ ถ้าคุณถูกใจหรือคุณแบบ ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมได้พัฒนาต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย